ทุกคนสวัสดีครับ เราอยู่ที่ Riverkwai Bridge resort นี่อาหารเช้าชุดใหญ่เลย จัดมาให้ทุกคนได้เห็นกันแบบอลังการบางส่วนนะฮะ บางส่วนทุกคนนี่ฮะ อันนี้สะพานข้ามแม่น้ำแควอยู่ตรงนี้เลย นี่คือความเป็นรีสอร์ทอยู่ตรงนี้ เป็นบ้านเป็นหลังๆ และรวมเป็นลักษณะของตึกสระว่ายน้ำที่ทันสมัยจะอยู่ด้านโซนหน้า นี่บรรยากาศอาหารเช้าแบบนี้ สวยงามอลังการมากจริงๆ ทุกคนจะเป็นรีสอร์ทที่เรายอมรับเลยว่าหรูหราไฮโซ แล้วก็สวยที่สุด สวยที่สุดดีที่สุดด้วยนะ เพราะว่าทั้งบรรยากาศการบริการนะฮะ เจ้าหน้าที่ยิ้มแย้มเป็นมิตรฮะแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวสูงมากนะฮะในเรื่องของที่พักเนี่ยบรรยากาศสะดวกสบายนอนสบายมาก แล้วก็ ทีวีนะ นอนแบบว่ายังกับอยู่ในโลกของการพักผ่อนที่แท้จริงอ่ะทุกคนเนี่ยฮะ บรรยากาศอาหารเช้า เมื่อกี้ชุดใหญ่เพิ่งออกไปฮะ นี่ฮะทุกคนเมื่อกี้เราจัดวางไว้ให้ดูสวยงาม
ไปแล้วก็ไปไทย ดู
มีซีเรียลด้วยนะทุกคนครับ นมน้ำผลไม้ ผลไม้พร้อมสดนะฮะ นี่ใครจะกินข้างบนก็ได้ฮะ ข้างบนก็เป็นบรรยากาศมองเห็นข้างล่าง นะฮะแต่เราไปข้างล่างนะฮะจะได้สัมผัสกับ สัตว์ชายหาดนะทุกคนนะฮะ เห็นไหมฮะสวยไหม ต้นตะขงตะขบเข้ามา นะฮะ ใครพักที่นี่ก็จะ มีอาหารเช้าให้ฟรีอยู่แล้วนะฮะทุกคน กาแฟเครื่องทำกาแฟสดเลย นะฮะขนมปังพร้อม นะฮะ สลัดครบนะฮะทุกคน น่าทานมากเลยทุกคน แพนเค้กไข่ดาวสั่งได้เลยทุกคนไข่คนไข่ ห่อสั่งตรงนี้ได้เลยนะครับ เลิศมากค่ะทุกคนครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปทานกันนะมัวแต่ถ่ายทุกคน <coughs> All you can eat เป็นแบบ breakfast อาหารเช้าอเมริกัน breakfast นะฮะ สวยจังเลย สุดยอด สะพานข้ามแม่น้ำแควเห็นไหมฮะทุกคน เดินไปด้านหน้าได้เลย แต่เราอยู่ด้านหลังริมแม่น้ำเลยฮะทุกคน นี่ฮะ บรรยากาศน่ารักมาก อยู่ข้างบนก็ได้นะฮะ ข้างบนก็จะนั่งชมมองมาข้างล่างนะครับอันนี้ต้นก้ามปูหรือเปล่าเนี่ย แต่ต้นก้ามปูยักษ์นี่จะไปอีกทางไปไซโยกใช่ไหมฮะนี่ฮะ กินกันเห็นเห็นตรงนี้เลยทุกคนจากโต๊ะ สุดยอดไหม สุดยอด ไม่ต้องรีบมากกินสบายๆ ชมวิวชายหาดตรงนี้ได้ด้วย เป็นเหมือนหาดทรายเล็กๆกันนะครับทุกคน โอเคนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการนี่แค่บางส่วนนะครับ ทุกคนมาเห็นด้วยตาแล้วจะเห็นว่าอาหารเช้าของเยอะมากแบบ เรียกว่าคุณภาพมาก ๆ เลยครับ ทุกคนมาที่กาญต้องมาที่นี่ฮะเพราะว่าเราเห็นสะพานข้ามแม่น้ำแควเห็นไหมฮะทุกคน ทานอาหารเช้าไปแบบไม่รีบมีเจ้าแม่กวนอิมตรงนั้นด้วยนะฮะแล้วก็เห็นความเป็นธรรมชาติเลิศมากทุกคนสวยจริงจังฮะ